สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ สบายกันดีไหมเอ่ย เราห่างหายจากการเห่อแกะกล่องไปหลายเดือนเลยนะคะ เดือนนี้เราก็เลยกลับมาและเราก็จะมาเห่อแกะกล่องลูกสาวคนใหม่นะคะ จะเป็นอะไรกันมาดูเลยทาดา นี่นะคะ น้องแนวของเรานะคะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะคะ จริงๆแล้วเราได้มาช่วงตอนที่เราไปประเทศไทยนะคะ ทาดา เราได้แกะใช้ไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ นี่คือพยายามทำให้เหมือนกับที่เขาห่อมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าในกล่องนี้เป็นอะไร ทาดา เปิดขึ้นมาก็จะเป็น card ต่างๆนะคะ แล้วก็ถุงผ้ากำมะหยี่ค่ะ ชดา เป็นน้องแนวค่ะ เป็นลูกสาวคนใหม่นะคะ ชื่อว่า Wallet on Chain หรือ Woc นั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรสีเงิน ด้านหลังก็จะมีกระเป๋า หนังจะเป็นหนังคาเวียร์นะคะ เปิดมาก็จะมีผ้าเนี่ยค่ะ ผ้าตรงนี้นะคะ เวลาเราเก็บกระเป๋าเราพยายามที่จะเอาใส่มันทุกครั้งนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ มันสามารถบุบแล้วจริงๆมันก็บุบแล้วด้วย เนื่องจากมันมีซิปตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราไม่เอากระดาษวางมันจะยิ่งทำให้เป็นรอยมากกว่านี้นะคะ uh, Made in France นะคะ ในส่วนข้างในซิปเนี้ยค่ะ จะเป็น ตัว เพลทแล้ว นะคะ <laughs> ที่จะเห็นก็จะเป็น เหมือนที่เขาเรียกว่าเงินขวัญถุงนะคะ เนื่องจากคุณซื้อกระเป๋าเงินมาคุณต้องหาเงิน เอาเงินใส่กระเป๋าไว้นะคะ เราเอาแบงค์พันใส่ไว้นะคะ ให้มองข้ามไปนะคะ อย่าไป อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ในช่องนี้นะคะจะมีที่ใส่บัตรหกใบค่ะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้และใส่ลิปสติกแท่งเล็กของเราได้นะคะ ซึ่งเราพกลิปสติกแท่งนี้ตลอดนะคะ ก็ใส่เข้าไปในนี้ได้นะคะ พร้อมกับโทรศัพท์ใส่ได้กว้างพอสมควรนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะใส่ card ใส่ receipt อะไรต่างๆนะคะ นี้ สายของตัว Wallet on Chain ตัวนี้จะค่อนข้างยาวมาก มันยาวลงไปถึงข้างล่างเลยตรงนี้ เราก็จะทำให้มันสั้นลง ม้วนหนึ่งรอบนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็ปิด เรียบร้อย อันนี้จะพอดีสำหรับเราเลย นะคะถ้าสมมติว่าเราจะอยากทำให้มันสามารถที่สะพายเหน็บไหล่ได้นะคะ เราก็จะม้วนตรงนี้ แล้วให้มันเป็นสองเส้นตรงนี้ สวยๆเก๋ๆนะคะ เท่านี้ ปิดค่ะ ก็สะพายข้างได้แล้ว อ่ะ ก็จะประมาณนี้ เป็นยังไงคะลูกสาวคนใหม่น่ารักไหม <laughs> ตัวนี้นะคะได้มาในช็อปที่ เอ็ม บี ซี นะคะ ห้างเปิดช่วงเช้านะคะ พอเราไปห้างเปิดพอดีค่ะ เราว่าเราไปเช้าแล้วนะคะ แต่เรายังไปได้คิวที่สิบสามนะคะเลขสิบสามกำลังสวยเลยนะคะ เลขสิบสามเลขเสียเงินจริงๆนะคะ อันดับแรกเดินเข้าไปในช็อปนะคะ เขาจะถามเราก่อนว่าเอ่อเรามองหาอะไรไหม หรือว่าเราอยากดูรุ่นไหนไหมนะคะเอ่อจริงๆเรามีหลายรุ่นที่อยากดูนะคะ แต่ว่า เอ่อด้วยความที่ยังไงไม่รู้อยู่ดีก็บอกว่าโอ้ฉันอยากเอ่อฉันอยากดูตัวที่เป็นเอ่อ Wallet on chain นะคะไม่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่า เอส เอ นะคะก็ได้บอกเราว่าเอ่อมีของอยู่นะคะเอ่อเข้ามาเมื่อเช้านี้สองใบค่ะอ่าเป็นไงล่ะอืมเราก็เลยขอดูค่ะ ซึ่งสเปคของเราคือเราอยากได้ตัว Wallet on chain และต้องเป็นหนังคาเวียร์เท่านั้นนะคะ เราถึงจะซื้อนะคะ ทีนี้เขาดันหยิบมาเป็นหนังคาเวียร์ค่ะ คุณเป็นใบนี้แหละคุณที่เขาหยิบมาให้ดิฉันดูนะคะ สเปคที่สองที่อยากได้คือ Gold Tone แต่นางไม่มี Gold Tone ค่ะค่ะ จริงๆมีสองใบสองใบก็คือสีดำแล้วก็สีเหลือง <laughs> ซึ่ง สีเหลืองไม่ไม่น่าจะใช่ของเรานะคะ เราก็เลยได้สีดำมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่โชคดีก็คือ โชคดีตรงที่ตอนที่เราไปซื้อนะคะ ราคามันยังไม่ขึ้น เราไปซื้อเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะได้ยินข่าวอีกทีนึงว่า Channel ขึ้นราคาอีกแล้ว วันที่ สิบ สิงหา เราก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ ว่าเออมันขึ้นจริงหรือเปล่า มันขึ้นจริงค่ะคุณ แล้วขึ้นแรงมาก ราคาจากที่เราซื้อ มันขึ้นมา แปดพัน ส่วนต่างตั้ง แปดพัน นะคะ ซึ่ง ก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ได้มานะคะ และตอนนี้เราก็เลยมี Wallet on chain สองใบนะคะ ซึ่งการใช้งานจริงๆคล้ายคลึงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสายหรืออะไร แต่ว่าที่แตกต่างก็คือตัวนี้มันสามารถถอดสายได้นะ ตัวนี้ไม่สามารถที่จะถอดได้ก็คือเขาเย็บติดกับตัวกระเป๋าไปเลย ตัวกุชชี่ก็จะหนากว่า จุของได้เยอะกว่า ใส่ลิปสติกได้หลายแท่งอยู่ ใส่เงินได้เยอะด้วยนะ <laughs> ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องถอดเคสออกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เราต้อง make space อ่าเราต้องถอดอ่าเคสโทรศัพท์ออกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเคสโทรศัพท์เราอ่ะ มันค่อนข้างจะเป็นแบบปุ่มขรุขระขรุขระซึ่งมันอาจจะทำให้กระเป๋าเป็นรอยได้ เราก็เลยถอดออกดีกว่านะคะ ราคาจะแตกต่างกันมากนะคะ ใบนี้นะคะราคาสามารถซื้อใบนี้ได้ถึงสามใบค่ะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือลูกสาวคนใหม่ของเรานะคะ เย้ เราจริงๆเราอยากได้มานานแล้วและแล้วเราก็ได้เขามานะคะ ซึ่งมา น่ารัก อ่ะ ยังไม่จบ จริงๆมีของแถมก็คือชดาเข็มขัดค่ะ ของ Celine นะคะ ตัวนี้ ได้มา วันนั้นเราไปเดินช็อปสยามนะคะ ในใจคิดอยู่อย่างเดียวว่าโอ้ฉันอยากได้เข็มขัดอีกหนึ่งเส้น ก็คืออยากได้ของ Celine เออเห็นหัวมันสวยดีนะคะ หัวมันเป็นเอกลักษณ์ดีอะคือแบบ ซี ซี ชนกันอะอ่าไม่ใช่ Channel นะคะ Channel ก็คือหัว C เขาจะทับกันใช่ไหม แต่ว่าตัวอ่า Celine ตัวเนี้ยเป็น C ที่มีอะไรขั้นกลางอะคืออะไรอะเออ นะคะ หัวมันสวยมากอะ เราก็เลยจัดมาค่ะ และก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่โชคดีตรงที่ตอนที่เราไปซื้อราคามันยังไม่ขึ้นอ่ะผ่านไปอีกหนึ่งวีคราคาขึ้น ขึ้นประมาณ สองพันบาท สำหรับเห่อแกะกล่องลูกสาวคนใหม่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ เอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันค่ะว่าเราจะเห่อแกะกล่องอะไรอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย